หนุ่มใหญ่ขับรถโดยสารขนญาติร่วมงานขากลับตกถนนชนต้นไม้บาดเจ็บ ห้า ราย เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณถนนสายตราดแหลมศอกหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่ง ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทอโนชา นันทชัย ร้อยเวรสภ.อ่าวช่อ ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์โดยสารเสียหลักตกถนนซึ่งมีผู้บาดเจ็บหลายรายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตแหลมหิน ให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นผู้ใหญ่สี่รายและเด็กหนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก แต่มีหนึ่งรายบาดเจ็บศีรษะแตก ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลตราด นอกจากนี้ยังพบคนขับรถยนต์โดยสารสายตราดแหลมศอกหมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ ขีดหนึ่งห้าหนึ่งแปด ตราด ชื่อนายสายันไกรญาติอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี พักอาศัยอยู่ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ไม่ได้รับบาดเจ็บ ยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ นายสายันกล่าวว่าผู้บาดเจ็บทั้งหมดไม่ใช่ผู้โดยสาร แต่เป็นญาติพี่น้องของตน ซึ่งได้ขับรถไปร่วมงานที่อบต.หนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราด แต่ขากลับซึ่งเป็นทางโค้งรถเสียการควบคุมจึงทำให้พุ่งลงข้างทางและชนต้นไม้